สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ร่ำรวยส่งท้ายปี คนสี่ราศีนี้ มั่งมี ล่ำซำ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนสี่ราศีที่มีเกณฑ์เป็นดวงรวยส่งท้ายปี 2566 นี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนดวงดีราศีแรกที่มีเกณฑ์ร่ำรวยส่งท้ายปีกันไปเลยก็คือ ท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ โชคลาภโดดเด่นอาจจะไม่ใช่โชคก้อนใหญ่ แต่จะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาแบบฟลุกๆ ไม่คาดฝัน ที่ผ่านมาการเงินอาจจะตึงมาตลอดทั้งปีค่ะ แต่พอถึงปลายปีอย่างนี้จะรู้สึกคลี่คลายไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นนะคะ อาจจะมีช่องทางในการแก้ปัญหา มีลูกค้า มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทำให้สามารถหมุนเงินได้คล่องตัวมากขึ้น ทั้งยังมีข่าวดีเรื่องของการทำงาน การงานดีราบรื่น ส่งผลต่อเนื่องถึงการเงินที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมาราศีที่2นะคะ คือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ถ้านับราศีที่ดวงดาวการเงินมากองรวมกันเยอะที่สุด นั่นก็คือท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ได้ทั้งเรื่องรายได้และโชคลาภ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ พระราหูเพิ่งออกไป ทำให้ดวงดีขึ้นค่ะ และดวงของราศีตุลยังมีดาวพฤหัสบดีส่องสว่างเต็มที่ ส่งผลให้ชาวตุลมีข่าวดีเรื่องของการเซ็นสัญญา การร่วมหุ้นลงทุน เรื่องของการเจรจาซื้อขาย ส่งผลต่อเนื่องถึงเรื่องการเงิน อาจจะได้เงินก้อน ส่วนแบ่ง คอมมิชชั่น หรือที่ผ่านมาเก็บเงินไม่ได้ ทวงหนี้ก็ไม่ได้ ปลายปีนี้จะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ทำให้มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนโต บวกกับมีโชคลาภเข้ามาให้ได้ลุ้นกันด้วยนะคะ ถัดมาราศีที่3คือ ท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ เป็นราศีที่มีความโดดเด่นเรื่องของการเงินนะคะ แต่บางคนอาจจะกังวลที่พระราหูย้ายเข้ามาเมื่อเดือนตุลาคม แต่ดาวราหูไม่ได้มีแต่เรื่องร้ายค่ะ ในหลายตำราบอกว่าพระราหูเป็นดาวแห่งโชคลาภก้อนโต ดังนั้นชาวกันในช่วงปลายปี 66 นี้ มีโอกาสที่จะได้อะไรใหม่ๆมาแบบฟลุกๆ ถูกรางวัล หรือมีข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว บวกกับข่าวดีเรื่องของรายได้ประจำ มีความมั่นคงที่ดีในชีวิตมากขึ้น ขอให้มั่นใจว่าจังหวะดวงดาวส่งผลดีทั้งสองด้าน ทั้งในเชิงโชคลาภและความมั่นคงในชีวิต แต่ต้องขอฝากเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายนค่ะ เป็นราศีที่ดวงมาแรงแซงทางโค้งในช่วงปลายปีนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ข่าวดีคือชาวราศีพฤษภโดดเด่นเรื่องของโชคลาภ ใครที่ชอบลงทุนเสี่ยงโชค ไม่ต้องไปฟังคนอื่นมากค่ะ โชคอยู่ที่ชาวราศีพฤษภตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นลางสังหรณ์หรืออะไรที่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นรถ บ้าน อาจจะทำให้เกิดโชคลาภที่ดี แต่ชาวราศีพฤษภเป็นราศีที่ดวงแรง จึงต้องขอเตือนในเรื่องของทุกขลาภ ถ้าได้เงินหรือว่ารางวัลมาจริง ก็อย่าลืมแบ่งเงินไปบริจาค ทำบุญ โดยเฉพาะทำบุญกับโรงพยาบาลจะส่งผลดี เสมือนเป็นการแก้เคล็ดไม่ให้เกิดทุกขลาภตามมา อีกเรื่องที่ต้องเตือนคือ ก่อนเดินทางไปเที่ยวพักผ่อน ให้ตรวจสอบยวดยานพาหนะให้ดีๆ เพราะว่าดวงจะมีปัญหาช่วงปลายปี ในเชิงชีวิตส่วนตัว เรื่องงานมีความวุ่นวาย มีการเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเข้ามา ชาวราศีพฤษภต้องจัดสมดุลชีวิตให้ดีๆนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสี่ราศีที่มีเกณฑ์มั่งมีล่ำซำส่งท้ายปี 66 นี้กันเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ